สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่รักฟุตบอลทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพอดแคสต์เลสเตอร์ครับ วันนี้เรามีเรื่องราวเข้มข้นจากเวทีแชมเปี้ยนชิพมาฝากกัน เป็นเกมที่แฟนบอลจิ้งจอกสยาม Leicester City ต้องยิ้มแก้มปรีกันไปเลย กับชัยชนะเหนือลูกโลกสีน้ำเงิน Birmingham City ด้วยสกอร์ สองต่อ ศูนย์ ที่สนาม King Power Stadium นัดล่าสุดที่ผ่านมานี้เองครับ เป็นเกมที่ต้องบอกว่ามีหลายรสชาติเลยนะครับ เหมือนกับการกินอาหารจานเด็ดที่มีทั้งความหอม หวาน มัน เค็ม ครบรส ซึ่งชัยชนะครั้งนี้มันมีความหมายกับ Leicester City มาก ๆ เลยนะครับ เพราะนอกจากจะเป็นการเก็บ สาม แต้มสำคัญแล้ว ยังเป็นการยุติสถิติไม่แพ้ใครของเบอร์มิงแฮมในลีกแชมเปี้ยนชิพลงได้อย่างสวยงามอีกด้วยนะครับ แถมยังเป็นชัยชนะครั้งที่ สาม จาก สี่ นัด ภายใต้การคุมทีมของกุนซือ Martí Cifuentes อีกต่างหาก เห็นได้ชัดเลยว่าทิศทางของทีมกำลังไปได้สวยมากๆครับ เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเจาะลึกรายละเอียดของเกมนี้กันดีกว่าครับ ประตูแรก การฉกฉวยโอกาสของจิ้งจอกหนุ่ม มาดูกันที่ประตูแรกครับ ต้องบอกเลยว่ามาไวเหมือนจรวดที่พุ่งทะลุแนวรับคู่ต่อสู้ครับ แค่นาทีที่ แปด เท่านั้นเอง บรรยากาศในสนาม King Power Stadium ก็ระเบิดเป็นพลุเลยครับ เพราะ Abdul Fatawu เจ้าหนูมหัศจรรย์ของเรานี่แหละครับ สวมบทฮีโร่เบิกสกอร์ให้เลสเตอร์ขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ได้สำเร็จ หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงใช่ไหมครับ ฟังดูเหมือนง่าย แต่เบื้องหลังประตูนี้มันมีเรื่องเล่าครับ มันเริ่มต้นจากจังหวะที่กองหลังของ Birmingham City ดูเหมือนจะเผลอไปนิดนึง เหมือนคนที่กำลังขับรถอยู่ดีๆ แล้วหันไปมองข้างทางเพลินไปหน่อยครับ ในจังหวะนั้นซึงโฮแพ็กกับอีธันแลนด์สองผู้เล่นของเบอร์มิงแฮมดูเหมือนจะเสียสมาธิไปพร้อมๆกันเลยครับ คล้ายกับว่าจู่ๆก็มีอาการวูบเล็กๆ น้อยๆ ในการป้องกันที่สำคัญแบบนั้น และในโลกฟุตบอลนะครับ พอมีช่องโหว่เล็กๆ แบบนี้เนี่ย ก็จะมีนักล่าที่พร้อมจะกระโจนเข้าใส่เสมอครับ และนักล่าในจังหวะนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เป็นเจ้าหนูลุยส์เพจผู้เล่นเยาวชนอนาคตไกลของ Leicester City นี่แหละครับ ที่ฉกฉวยโอกาสได้ยอดเยี่ยมมากๆ เขาเข้ามาสกัดบอลได้สำเร็จ เหมือนเสือดาวที่ซุ่มรอจังหวะตะครุบเหยื่อพอดีเป๊ะเลยครับ แล้วก็ไม่รอช้าครับ ส่งบอลทะลุช่องไปให้ Abdul Fatawu ทันที เมื่อฟาตาวูได้บอลนะครับ เขาก็แสดงให้เห็นถึงของที่เขามีเลยครับ ด้วยความคล่องตัวที่มีอยู่เต็มเปี่ยม เหมือนปลาที่แหวกว่ายในน้ำได้อย่างอิสระ เขาเลี้ยงบอลพลิ้วไหวเข้าไปในเขตโทษคู่ต่อสู้ได้อย่างง่ายดาย จากนั้นนะครับ ก็เป็นจังหวะที่เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนบอลทั้งสนามครับ ฟาตาวูตัดสินใจยิงด้วยพลังอันน่าทึ่ง ลูกพุ่งเสียบตะข่ายเข้าไปแบบไร้ที่เลยครับ ประตูนี้ไม่เพียงแค่ทำให้เลสเตอร์ขึ้นนำเท่านั้นนะครับ แต่มันยังเป็นประตูที่ สอง ของฟาตาวูในฤดูกาลนี้ด้วย และที่สำคัญกว่านั้นคือ เป็นประตูที่ สอง ติดต่อกันใน สอง เกมหลังสุดของเขาเลยครับ ฟอร์มกำลังร้อนแรงสุดๆครับ มุมมองวิเคราะห์ส่วนตัว ผมว่าประตูนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงสัญชาตญาณนักฆ่าที่ฟาตาวูมีนะครับ และยังบ่งบอกถึงความสามารถในการฉกฉวยโอกาสที่ยอดเยี่ยมของเขาด้วยสำหรับเบอร์มิงแฮมเองนี่ก็ถือเป็นบทเรียนราคาแพงเลยนะครับ ว่าในเกมแชมเปี้ยนชิพที่ทุกแต้มมีความหมาย คุณจะเผลอแม้เสี้ยววินาทีก็ไม่ได้เลย มิฉะนั้นมันจะกลับมาทำร้ายคุณได้ทันทีครับ ส่วนเจ้าหนูหลุยส์เพจนี่ก็น่าจับตามองจริง ๆ ครับ แสดงให้เห็นว่าเยาวชนของเลสเตอร์มีดีไม่แพ้รุ่นพี่เลย และนี่คือสิ่งที่โค้ช Martí Cifuentes ต้องการเห็นแน่นอนครับ การให้โอกาสดาวรุ่งได้พิสูจน์ตัวเองในสนามจริง มันคือการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาวครับ ประตูที่ สอง การปิดเกมอย่างเด็ดขาดจากตัวสำรอง เกมดำเนินมาเรื่อยๆ จนกระทั่งช่วงท้ายเกมครับ และประตูที่ สอง นี่แหละครับ ที่เหมือนการตอกฝาโลงเบอร์มิงแฮมลงไปอย่างสมบูรณ์แบบ ในนาทีที่ แปดสิบแปด ครับ Ricardo Pereira ที่ถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองทำประตูได้อย่างสวยงาม ประตูนี้เกิดจากความร่วมมือของสองผู้เล่นที่เพิ่งลงสู่สนามเลยครับ ริคาโดเองก็เป็นตัวสำรองที่ถูกเปลี่ยนลงมา และลูกครอสบอลที่แม่นยำดุจจับวาง ก็มาจากเท้าของ Jeremy Monga ดาวรุ่งวัยเพียง สิบหก ปีเท่านั้นเองครับ ลองนึกภาพดูสิครับ ดาวรุ่งอายุ สิบหก ปีที่กล้าเล่น กล้าครอสบอลใส่คู่ต่อสู้แบบไม่เกรงกลัวเลย แล้วลูกก็ลอยไปตกที่เท้าของริคาโดที่อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมพอดีเป๊ะ ชาร์จเข้าไปตุงตะข่ายแบบไม่เหลือซากครับ กุนซือ Martí Cifuentes เองก็แสดงความยินดีกับผลงานของตัวสำรองชุดนี้ครับ รวมถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นจากม้านั่งสำรองในช่วงครึ่งหลัง ซึ่งเป็นสิ่งที่โค้ชทุกท่านปรารถนาจะเห็นครับ เหมือนกับว่ามีไพ่เด็ดซ่อนอยู่ในมือ แล้วพอถึงเวลาที่เหมาะสมก็หยิบออกมาใช้ แล้วมันก็ออกผลได้ตามเป้าทุกอย่างเลยครับ มุมมองวิเคราะห์ส่วนตัว ประตูนี้ยิ่งตอกย้ำให้เห็นถึงขุมกำลังเชิงลึกของ Leicester City เลยนะครับ ว่าไม่ว่าใครจะถูกส่งลงมา ก็พร้อมที่จะสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Jeremy Monga ครับ เด็กคนนี้อายุแค่ สิบหก ปี แต่กลับกล้าเล่น กล้าที่จะสร้างสรรค์โอกาสและแอสซิสต์ได้อย่างเฉียบขาด นี่มันบ่งบอกถึงพรสวรรค์ที่เปล่งประกายของเขาเลยครับ ถ้าเปรียบกับวงการบันเทิงก็เหมือนดาวรุ่งพุ่งแรงที่กำลังจะแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวเลยครับ และริคาโดเองก็แสดงให้เห็นถึงประสบการณ์ที่โชกโชนครับ พอได้โอกาสก็ไม่พลาดที่จะเปลี่ยนให้เป็นประตู ผมว่านี่คืออีกหนึ่งสัญญาณที่ดีสำหรับเลสเตอร์ในการเดินทางอันยาวนานของแชมเปี้ยนชิพครับ
ผลงานของจิ้งจอกสยาม ความสมดุลที่เริ่มลงตัว มาพูดถึงภาพรวมของ Leicester City กันบ้างครับ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเป็นทีมที่เคยต้องดิ้นรนในพรีเมียร์ลีกมาก่อน แต่ในเกมนี้ Leicester City ก็แสดงให้เห็นถึงคุณภาพที่ยอดเยี่ยม ทั้งในแนวรุกและแนวรับครับ เหมือนกับเครื่องจักรที่ได้รับการปรับแต่งใหม่กำลังทำงานได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพมากขึ้นเรื่อยๆ ครับ แท็กติกและรูปแบบการเล่น แผนการของ Martí Cifuentes ดูเหมือนจะเริ่มได้ผลแล้วนะครับ ทีมมีการป้องกันที่แข็งแกร่งเหมือนกำแพงเหล็กกล้า ที่คู่ต่อสู้ยากจะเจาะเข้าไปได้ง่าย มีการเปลี่ยนบอลเร็ว เหมือนสายฟ้าแลบที่ทำให้คู่ต่อสู้ตั้งตัวไม่ทัน และที่สำคัญคือ ความไว้วางใจในผู้เล่นอายุน้อย ซึ่งเป็นปรัชญาที่ซิฟูเอนเตสยึดมั่น อย่างไรก็ตามครับ โค้ชซิฟูเอนเตสเองก็ไม่ได้มองโลกในแง่ดีจนเกินไปนะครับ ท่านยังกล่าวว่า บางครั้งทีมก็ถอยลึกเกินไป ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่ชอบเลย และคิดว่าทีมต้องเรียนรู้วิธีการควบคุมเกมด้วยการเก็บบอลให้สูงขึ้นในสนามครับ เหมือนกับนักมวยที่บางครั้งก็เผลอถอยไปอยู่ตรงลมเชือกมากเกินไป ทั้งๆที่ตัวเองมีหมัดเด็ดที่จะบุกได้นั่นแหละครับ จุดแข็งที่น่าจับตาของเลสเตอร์ คุณภาพในแนวรุก เห็นได้ชัดจากการทำสองประตูที่สวยงาม ซึ่งเป็นบทพิสูจน์ว่าเลสเตอร์มีอาวุธที่พร้อมจะทำลายแนวรับคู่ต่อสู้ได้เสมอ การป้องกันที่เหนียวแน่น ทีมสามารถเคลียร์บอลออกไปได้หลายครั้งภายใต้ความกดดันจากเบอร์มิงแฮม เปรียบเสมือนผู้รักษาประตูที่ยืนหยัดอยู่หน้าประตู ไม่ยอมให้คู่ต่อสู้เข้ามาทำประตูง่ายๆเลยครับ ตัวสำรองสร้างผลกระทบได้จริง ๆ อย่างที่เราเห็นจากกรณีของ Jeremy Monga ที่แอสซิสต์ให้ Ricardo Pereira ทำประตู ซึ่งแสดงให้เห็นว่าม้านั่งสำรองของเลสเตอร์ไม่ได้มีไว้แค่สวยๆครับ แต่เต็มไปด้วยผู้เล่นคุณภาพที่พร้อมจะพลิกเกมได้ทุกเมื่อ ความมุ่งมั่นและบุคลิกภาพของทีมซิฟูเอนเตสประทับใจกับความบุคลิกภาพและความมุ่งมั่นของทีมมากครับ เขาบอกว่าผู้เล่นมีความใส่ใจต้องการทำให้ดีที่สุด และพร้อมจะบล็อกลูกยิงแม้แต่ในนาทีที่ เก้าสิบ ครับ ลองนึกภาพดูสิครับ นาทีสุดท้ายของเกม ผู้เล่นยังวิ่งพล่านเหมือนเพิ่งเริ่มเกม นั่นแสดงถึงสปิริตที่ไม่ยอมแพ้เลยนะครับ เขายังเห็นทีมแสดงความมุ่งมั่นทำงานเพื่อซึ่งกันและกัน และมีสปิริตที่ดีครับ มุมมองวิเคราะห์ส่วนตัวนะครับ ผมว่าเลสเตอร์ในยุคของซิฟูเอนเตสเนี่ยกำลังค่อยๆ สร้างตัวตนขึ้นมาใหม่นะครับ จากทีมที่เคยชอกช้ำจากการตกชั้น พวกเขากำลังกลายเป็นทีมที่เล่นด้วยความกระหาย มีความสมดุล และที่สำคัญคือ กล้าที่จะให้โอกาสดาวรุ่ง ซึ่งเป็นรากฐานที่แข็งแรงสำหรับการสร้างทีมในระยะยาว การที่โค้ชยอมรับว่าทีมยังถอยลึกเกินไป แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่อยากจะให้ทีมพัฒนาไปอีกขั้น นั่นคือการครองบอลเชิงรุกมากกว่าการตั้งรับรอสวนกลับ ผมว่านี่แหละครับ คือสิ่งที่แฟนบอลเลสเตอร์อยากจะเห็น และเป็นสัญญาณที่ดีว่าทีมนี้กำลังเดินไปถูกทางแล้วครับ ผู้เล่นสำคัญของเลสเตอร์ ดาวเด่นและประสบการณ์ ในทุกๆเกมฟุตบอลนะครับ มักจะมีผู้เล่นบางคนที่โดดเด่นออกมาเป็นพิเศษครับ ในเกมนี้ก็เช่นกันครับ Leicester City มีผู้เล่นที่โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจหลายคนเลยทีเดียวครับ Abdul Fatawu แน่นอนครับว่าคนแรกต้องเป็นเขา สตาร์ของเกมที่ทำประตูเปิดสนามด้วยลูกยิงสุดสวย และที่น่าประทับใจยิ่งกว่านั้น คือเขากลับมาทำผลงานได้ยอดเยี่ยมอีกครั้ง หลังจากได้รับบาดเจ็บสาหัส เขาออกมากล่าวขอบคุณทีมแพทย์ เพื่อนทีมและการสนับสนุนที่ทำให้เขากลับมาลงสนามได้อีกครั้ง นี่แหละครับคือจิตวิญญาณนักสู้ที่แท้จริง ไม่ว่าจะล้มกี่ครั้งก็พร้อมจะลุกขึ้นสู้ใหม่เสมอ Ricardo Pereira ผู้ยิงประตูที่ สอง ผู้เล่นที่มีประสบการณ์สูงคนนี้ถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองแล้วก็แสดงให้เห็นถึงความเก๋าเกมครับ อย่างไรก็ตามครับ ริคาโดก็มีจังหวะที่เกือบจะทำให้ทีมลำบากเหมือนกันนะครับ เขาถูกตำหนิว่าไม่ควรอยู่ในสนามหลังจากเข้าสกัดไคโอโกะอย่างรุนแรง ซึ่งทำให้เขาได้รับใบเหลือง และอาจจะเป็นใบแดงได้เลยทีเดียวนะครับ เหมือนกับนักรบที่แม้จะเก่งกาจแต่บางครั้งก็มีอารมณ์ร่วมกับเกมมากเกินไป จนเกือบพลาดท่าได้นะครับ Jeremy Monga ดาวรุ่งวัย สิบหก ปีที่ผมพูดไปแล้วครับ คนนี้แหละครับที่สร้างสรรค์โอกาส และแอสซิสต์ประตูที่ สอง ให้กับริคาโด เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นดาวรุ่งที่มีศักยภาพ และเคยลงสนามเปิดตัวตั้งแต่อายุเพียง สิบห้า ปีเท่านั้นเองครับ นี่มันเพชรเม็ดงามชัดๆเลยนะครับ อนาคตสดใสแน่นอน ลุยส์เพจ ผู้เล่นเยาวชนอีกคนหนึ่งที่น่าชื่นชมครับ คนนี้แหละครับที่ทำแอสซิสต์ในประตูแรกของฟาทาวู แสดงให้เห็นว่าเด็กๆของเลสเตอร์ก็ไม่ได้มีแต่มองก้านะครับ เพจก็มีดีไม่แพ้กันเลยครับ ฮัมซาชาวดู กองหลังคนนี้ก็แสดงผลงานป้องกันที่ดี และมีการเข้าปะทะที่สำคัญหลายครั้ง เขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รับใบเหลืองจากการเข้าปะทะกับอีธันแล เป็นผู้เล่นประเภทหัวใจเครื่องของทีมเลยนะครับ คอยตัดเกมคู่ต่อสู้ไม่ให้เข้ามาถึงแนวรับง่ายๆครับ ยาคูบสโตลาชิก ผู้รักษาประตูของเลสเตอร์ครับ ในเกมนี้เขาถูกกดดันให้เตะบอลออกนอกสนามหลายครั้ง และน่าเป็นห่วงก็คือได้รับบาดเจ็บในช่วงท้ายเกมครับ ขอให้ไม่เป็นอะไรมาก ผู้เล่นที่ถูกเปลี่ยนตัวออกเข้า การเปลี่ยนตัวก็มีผลต่อเกมอย่างมากนะครับ ในนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด ชาวดูกับมาวิดีดีถูกเปลี่ยนออก โดยมีมองก้าและริคาโดลงมาแทน นี่แหละครับ คือการเปลี่ยนตัวที่สร้างความแตกต่างได้อย่างแท้จริง ส่วนเพชรสันราก้าลงมาแทนลุยส์เพจในนาทีที่ ห้าสิบหก และวูดฟาเอลงมาแทนฟาทาวูในนาทีที่ แปดสิบเจ็ด ครับ มุมมองวิเคราะห์ส่วนตัว ผมว่านี่คือส่วนผสมที่ลงตัวของเลสเตอร์นะครับ ทั้งผู้เล่นอย่างริคาโดที่พร้อมจะลงมาสร้างความนิ่งและทำประตูได้ รวมถึงดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างฟาทาวูและมองก้า ที่มีพลังงานและความกระหายเต็มที่ การที่โค้ชกล้าให้โอกาสดาวรุ่ง แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจในศักยภาพของพวกเขา ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นมากในการพัฒนาทีมในระยะยาว ส่วนเรื่องใบเหลืองของริคาโด อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังนะครับ เพราะในเกมแชมเปี้ยนชิพที่เข้มข้น ทุกจังหวะมีความหมาย และอาจจะทำให้ทีมเสียเปรียบได้ง่ายเลยครับ ผลงานของลูกโลกสีน้ำเงิน Birmingham City มาถึงฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับ Birmingham City ต้องพบกับความพ่ายแพ้และฟอร์มการเล่นที่ต่ำกว่ามาตรฐานในเกมนี้ครับ เหมือนกับการเดินทางที่เจออุปสรรคที่ไม่คาดคิดทำให้เป้าหมายที่ตั้งไว้ต้องสะดุดลงไปชั่วคราว
มุมมองของผู้จัดการทีม คริส เดวิส คริส เดวิส ผู้จัดการทีมเบอร์มิงแฮมซึ่งเคยเป็นอดีตผู้ช่วยผู้จัดการทีมเลสเตอร์มาก่อนนะครับ ก็แสดงความผิดหวังกับการเสียประตูง่ายๆ แต่เขาก็ยังเห็นแง่บวกบางอย่างอยู่บ้างครับ เหมือนกับคนที่พยายามจะมองหาแสงสว่างในอุโมงค์ที่มืดมิด เขารู้สึกว่าทีมของเขาครองเกมได้ดีกว่า มีความแข็งแกร่งและโดดเด่นตลอดทั้งเกม และสร้างความปั่นป่วนให้เลสเตอร์ รวมถึงเล่นบอลได้ดีจนกระทั่งช่วงท้ายที่ไม่สามารถสร้างโอกาสที่ชัดเจนได้ คริส เดวิสยอมรับอย่างตรงไปตรงมาเลยครับว่าเสียประตูแรกไปอย่างย่ำแย่ และประตูที่ สอง ก็รับได้ยากเช่นกัน ผมว่าการยอมรับข้อผิดพลาดแบบนี้เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ แสดงให้เห็นถึงความพร้อมที่จะเรียนรู้และแก้ไข จุดอ่อนที่เบอร์มิงแฮมต้องกลับไปทำการบ้าน หนึ่ง ขาดความเด็ดขาดในการทำประตู ถึงแม้ว่าจะครองบอลและเล่นได้ดีในช่วงกลางสนาม แต่กลับไม่สามารถสร้างโอกาสที่ชัดเจนได้ เหมือนกับนักรบที่มีอาวุธครบมือ แต่กลับหาจังหวะที่จะจู่โจมคู่ต่อสู้ไม่ได้นะครับ คริสเดวิสเองก็กล่าวว่าทีมไม่สามารถกดดันเลสเตอร์ได้มากพอด้วยการครอสบอลและความกดดัน สอง ข้อผิดพลาดในการป้องกัน อย่างที่เราเห็นจากประตูแรกครับ การเสียประตูแรกมาจากความผิดพลาดในการเสียสมาธิ และประตูที่ สอง ก็เป็นลูกที่ย่ำแย่เช่นกันครับ ในโลกฟุตบอล ข้อผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ในการรับมักจะถูกลงโทษอย่างสาสมเสมอครับ และการที่ผู้จัดการทีมยอมรับจุดอ่อนได้แบบนี้ก็ถือเป็นก้าวแรกที่ดีในการนำทีมกลับมาสู่เส้นทางที่แข็งแกร่งอีกครั้งครับ มุมมองวิเคราะห์ส่วนตัว ผมเห็นด้วยกับคริสเดวิสนะครับว่าเบอร์มิงแฮมเล่นได้ดีในหลายช่วงของเกม แต่ในฟุตบอลสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเปลี่ยนโอกาสให้เป็นประตู และการป้องกันไม่ให้คู่ต่อสู้ทำประตูได้ ซึ่งในเกมนี้เบอร์มิงแฮมยังทำได้ไม่ดีพอใน สอง จุดนี้ครับ การเสียสมาธิในการรับเป็นสิ่งที่ต้องแก้ไขโดยด่วนเลยครับ เพราะในแชมเปี้ยนชิพที่มีการแข่งขันสูงแบบนี้ ทุกทีมพร้อมจะฉกฉวยความผิดพลาดของคุณเสมอครับ และการที่ผู้จัดการทีมยอมรับจุดอ่อนได้แบบนี้ ก็ถือเป็นก้าวแรกที่ดีในการนำทีมกลับมาสู่เส้นทางที่แข็งแกร่งอีกครั้งครับ ผู้เล่นสำคัญของเบอร์มิงแฮม บทเรียนในเกมเยือน มาดูผู้เล่นแต่ละคนของเบอร์มิงแฮมกันบ้างครับว่าใครมีบทบาทอย่างไรในเกมที่น่าผิดหวังนี้ เดมารายเกรย์การกลับมาที่ King Power Stadium ครั้งนี้ของเขา ต้องเผชิญกับการต้อนรับที่ไม่เป็นมิตรจากแฟนบอลเจ้าบ้านนะครับ เขาพยายามสร้างโอกาสหลายครั้ง แต่ลูกครอสและฟรีคิกของเขากลับไม่เป็นผลในเกมนี้ครับ เหมือนกับนักแสดงที่กลับมาแสดงในบ้านเกิด แต่กลับไม่ได้รับการปรบมือต้อนรับอย่างที่หวังไว้นั่นเองครับ ไคโอโกะฟูรุฮาชิ กองหน้าคนนี้ถูกริคาโดเข้าสกัดอย่างรุนแรง และถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด ครับ รายงานระบุว่าเขาเล่นไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ และลูกยิงเดียวของเขาในช่วงครึ่งหลังก็ลอยข้ามคานไปอย่างน่าเสียดายครับ ซึ่งโฮแบ็กและอีธานแลสองคนนี้แหละครับที่มีส่วนในการเสียประตูแรกเนื่องจากความผิดพลาดในการป้องกัน เป็นจังหวะที่ต้องกลับไปดูเทปเพื่อแก้ไขกันเลยนะครับ คริสตอฟ คลาร่า กองหลังคนนี้มีการเข้าสกัดบอลสำคัญหลายครั้ง และพยายามโหม่งทำประตูแต่พลาดไปครับ เขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รับใบเหลืองจากการเข้าปะทะในเกมนี้ด้วยนะครับ ลุยส์ คูมาส เข้าปะทะกับโอโคลี่ของเลสเตอร์ และถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด ครับ ผู้เล่นที่ถูกเปลี่ยนตัวออกหรือเข้า ในนาทีที่ หกสิบหก แอนเดอร์สัน ลงมาแทนวิลเลียมวิลเลียมสัน ส่วนทอมมี่ดอยและมาวินดัช ลงมาแทนคูมาสและฟูรุฮาชิในนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด และในช่วงท้ายเกมนาทีที่ แปดสิบหก ลินเดนไดส์ลงมาแทนฟิลนอยแมนครับ มุมมองวิเคราะห์ส่วนตัว ผมว่าผู้เล่นเบอร์มิงแฮมหลายคนพยายามแล้วนะครับ โดยเฉพาะเดมาไรเกรที่ถึงแม้ว่าจะถูกแฟนบอลฝั่งตรงข้ามโห่ใส่ แต่ก็ยังพยายามสร้างสรรค์เกม แต่สุดท้ายแล้วความเฉียบคมและความเด็ดขาดมันยังไม่มาในเกมนี้ครับ บางทีฟุตบอลก็เป็นแบบนี้แหละครับ คุณเล่นดีแค่ไหน ถ้าจังหวะสุดท้ายมันไม่เป็นใจ มันก็ยากที่จะได้ผลลัพธ์ที่ต้องการนะครับ และเรื่องใบเหลืองหลายใบก็แสดงให้เห็นว่าเกมมันเข้มข้น และบางทีก็มีการเข้าบอลที่หนักหน่วงเกินไป ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของเกมในแชมเปี้ยนชิพที่ต้องเจอนะครับ เหตุการณ์สำคัญอื่น ๆ ในเกม สีสันที่ไม่แพ้ประตู นอกจากประตูที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ ในเกมฟุตบอลก็มักจะมีเหตุการณ์อื่น ๆ ที่เพิ่มสีสันและความน่าสนใจให้กับเกมสุดเสมอครับ เกมนี้ก็มีหลายเหตุการณ์ที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะครับ หนึ่ง ใบเหลืองกันว่อนสนามเลยนะครับ เกมนี้กรรมการค่อนข้างทำงานหนักเลยนะครับ เพราะว่ามีใบเหลืองแจกกันหลายใบเลยนะครับ หนึ่ง. ริคาโดของเลสเตอร์ได้รับใบเหลืองจากการเข้าสกัดไคโอเกะอย่างรุนแรง อันนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าเกือบจะเป็นเรื่องนะครับ สอง. คริสตอฟ คลาร่าของเบอร์มิงแฮมก็ได้รับใบเหลืองจากการเข้าปะทะ สาม. Abdul Fatawu ของเลสเตอร์ก็ได้รับใบเหลืองจากการดึงแบ็คขวาของคู่ต่อสู้ครับ สี่. ฮัมซาโชดูรีของเลสเตอร์ก็ได้รับใบเหลืองจากการเข้าปะทะไทอีธานแลครับ และ ห้า. ไคโอเกะของเบอร์มิงแฮมก็ได้รับใบเหลืองจากการเข้าปะทะโอโคลี่ครับ
มุมมองวิเคราะห์ส่วนตัว โอ้โห ใบเหลืองเยอะขนาดนี้ แสดงว่าเกมนี้ดุเดือดเผ็ดมันจริง ๆ ครับ เหมือนสนามรบขนาดย่อมๆเลยก็ว่าได้ครับ การเข้าปะทะที่หนักหน่วงเป็นเรื่องปกติในแชมเปี้ยนชิพ แต่ก็ต้องระวังไม่ให้เกินเลยจนเป็นใบแดงนะครับ เพราะการมีผู้เล่นน้อยตัว มันส่งผลต่อรูปเกมอย่างมหาศาลเลย
มาถึงการบาดเจ็บและตะคริวนะ เรื่องของอาการบาดเจ็บก็เป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ในเกมฟุตบอลที่ต้องใช้ร่างกายหนักๆครับ ฟาตาวู ผู้ทำประตูแรกของเรานี่แหละครับ มีอาการตะคริวขึ้นในนาทีที่ แปดสิบสาม ครับ ซึ่งก็น่าเห็นใจนะครับ เพราะเขาเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บร้ายแรงมาได้ไม่นานนี้เองครับ แสดงให้เห็นว่าร่างกายเขายังต้องปรับตัวและฟื้นฟูอย่างต่อเนื่องครับ ส่วนจาคุบสโตลาชิก ผู้รักษาประตูของเลสเตอร์ ก็ได้รับบาดเจ็บด้วยครับ หวังว่าอาการจะไม่หนักหนาสาหัสทั้งคู่เลยนะครับ มุมมองวิเคราะห์ส่วนตัว โอ้โห การบาดเจ็บนี่มันเหมือนดาบสองคมของนักฟุตบอลจริง ๆ ครับ ยิ่งนักเตะที่เพิ่งหายเจ็บกลับมา ยิ่งต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษครับสำหรับฟาตาวู การกลับมาทำประตูได้เลยทันที แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่ไม่ธรรมดาครับ แต่ก็ต้องระวังเรื่องอาการบาดเจ็บซ้ำด้วยนะครับ เพราะถ้าเสียเข้าไปอีก มันจะเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของทีมเลย มาถึงพลังของแฟนบอลครับ บรรยากาศในสนาม King Power Stadium ก็สุดยอดเหมือนเดิมครับ มียอดผู้เข้าชมถึง สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบเอ็ด คนเลยทีเดียวนะ ซึ่งในจำนวนนี้รวมถึงแฟนบอลเบอร์มิงแฮม สามพันสองร้อยสามสิบเจ็ด คน ที่เดินทางมาเชียร์ทีมรักกันถึงขอบสนามนะครับ แถมตั๋วก็ขายหมดเกลี้ยงด้วยครับ มุมมองวิเคราะห์ส่วนตัว นี่แหละครับคือหัวใจของฟุตบอล พลังของแฟนบอลไม่ว่าจะเป็นเจ้าบ้านหรือทีมเยือน มันช่วยสร้างบรรยากาศที่น่าตื่นเต้น และผลักดันให้นักเตะทุกคนสู้เกินร้อยครับ ยิ่งเห็นแฟนบอลทีมเยือนมากันเยอะขนาดนี้ ยิ่งแสดงให้เห็นถึงความรักและความผูกพันที่มีต่อสโมสรจริง ๆ ครับ มาถึงกรรมการผู้ชี้ขาดครับ ผู้ตัดสินในเกมนี้คือจอร์จสมิธครับทำหน้าที่ได้ดีทีเดียวครับ แม้จะมีใบเหลืองออกมาเยอะ แต่ก็เป็นไปตามจังหวะของเกมครับ มาถึงตำแหน่งในตารางลีกและบริบทก่อนเกมนะฮะ การเดินทางที่แตกต่างกัน มาดูกันที่ภาพรวมของทั้งสองทีมในตารางคะแนนและสถานการณ์ก่อนเกมนี้กันบ้างครับ สถานการณ์หลังเกม หลังจากจบการแข่งขันนัดนี้ Leicester City ก็ทะยานขึ้นไปอยู่อันดับ สาม ของตารางแชมเปี้ยนชิพนะครับ มี เก้า คะแนนจาก สี่ เกม ถือว่าเป็นการเริ่มต้นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับ เหมือนเรือที่แล่นออกจากฝั่งด้วยความเร็วสูง มุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ ส่วน Birmingham City ตกลงไปอยู่อันดับ เจ็ด มี เจ็ด คะแนนจาก สี่ เกม แม้จะพ่ายแพ้ในนัดนี้ แต่พวกเขาก็ยังอยู่ในกลุ่มทีมหัวตารางครับ ยังมีโอกาสที่จะกลับมาได้อย่างแน่นอน ก่อนเกม บทความวิเคราะห์เกมชี้ว่าทั้งสองทีมมีเส้นทางที่แตกต่างกันพอสมควรครับ เลสเตอร์เพิ่งตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกลงมา ส่วนเบอร์มิงแฮมเพิ่งเลื่อนชั้นจากลีกวันขึ้นมา เหมือนกับเลสเตอร์ที่เพิ่งลงจากยอดเขา ส่วนเบอร์มิงแฮมกำลังปีนขึ้นไป ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงความท้าทายที่แตกต่างกันของแต่ละทีมครับ เลสเตอร์ถูกมองว่ายังมีทีมที่น่าจะติดอันดับ top six ได้ เพราะมีคุณภาพนักเตะที่ยังคงยอดเยี่ยม แม้จะเสียผู้เล่นไปบ้างก็ตาม ส่วนเบอร์มิงแฮมเองก็เป็นทีมเต็งที่จะชนะลีกวันเมื่อปีที่แล้ว และเตรียมพร้อมสำหรับฤดูกาลแชมเปี้ยนชิพที่แข็งแกร่งครับ พวกเขาไม่ได้ขึ้นมาเพื่อเป็นไม้ประดับแน่นอน เกมก่อนพักเบรกทีมชาติ เกมนี้ยังเกิดขึ้นก่อนช่วงพักเบรกทีมชาติพอดีด้วยครับ ซึ่งทำให้ทั้งสองทีมมีเวลาได้ทบทวนและปรับปรุงข้อผิดพลาด ก่อนที่จะกลับมาลุยต่อในลีกครับ มุมมองวิเคราะห์ส่วนตัว ผมว่าสถานการณ์ก่อนเกมมันน่าสนใจมากๆนะครับ เป็นการพบกันระหว่างทีมที่เพิ่งตกชั้น กับทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้น แต่ทั้งคู่ก็ต่างมีความทะเยอทะยานและเป้าหมายที่ชัดเจน การที่เลสเตอร์ขึ้นมาอยู่อันดับ สาม ได้เร็วขนาดนี้ แสดงให้เห็นถึงเลือดนักสู้ที่ยังคงอยู่ในทีม ส่วนเบอร์มิงแฮมเองก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับ แค่แพ้ในเกมนี้ แต่พวกเขาก็แสดงให้เห็นแล้วว่ามีของพอที่จะอยู่ในแชมเปี้ยนชิพได้อย่างสบายๆ และน่าจะไปได้ไกลกว่าการเป็นแค่ทีมหนีตกชั้นแน่นอนครับ มาถึงสถิติการพบกันก่อนหน้า เลสเตอร์คมมิดเลย ทีนี้มาดูสถิติเก่าๆที่ผ่านมากันบ้างนะครับ บางครั้งสถิติก็บอกอะไรเราได้หลายอย่างเลยนะครับ Leicester City มีสถิติที่ดีเยี่ยมในการพบกับ Birmingham City ครับ พวกเขาชนะ หก เกมหลังสุดในทุกรายการเลยทีเดียวนะครับ เหมือนกับเบอร์มิงแฮมนี่เป็นลูกไล่ของเลสเตอร์มาตลอดเลย และที่น่าสนใจคือ ห้า เกมในนั้นเลสเตอร์ชนะด้วยผลต่างประตูเดียว ซึ่งแสดงให้เห็นว่าถึงแม้เลสเตอร์จะชนะ แต่ก็เป็นเกมที่ต้องลุ้นกันจนนาทีสุดท้าย ไม่ใช่การชนะแบบขาดลอยง่ายๆครับ และในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ เลสเตอร์เคยเอาชนะเบอร์มิงแฮมได้ทั้ง สอง นัดในลีกครับ โดยชนะ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ที่ King Power Stadium และชนะ สาม ประตูต่อ สอง ที่เซนต์แอนดรู แถมยังชนะใน เอฟ เอ คัพอีกด้วย บทสรุปจากแหล่งข่าวก็คือ ถึงแม้ทีมจะเปลี่ยนไปมาก แต่สถิติที่ผ่านมาแสดงให้เห็นว่าเลสเตอร์มักจะหาวิธีเอาชนะเบอร์มิงแฮมได้เสมอครับ เหมือนกับคำว่าแพ้ทางกันนั่นแหละครับ มุมมองวิเคราะห์ส่วนตัว ผมว่าสถิติเหล่านี้มันเป็นเหมือนตำราเล่มเก่าที่บอกเล่าเรื่องราวความได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ และมันก็ส่งผลต่อสภาพจิตใจของผู้เล่นทั้งสองทีมด้วยนะ เลสเตอร์ลงสนามมาด้วยความมั่นใจว่าพวกเขามักจะเอาชนะเบอร์มิงแฮมได้เสมอ ส่วนเบอร์มิงแฮมเองก็ต้องเจอกับกำแพงทางจิตวิทยาที่ค่อนข้างสูงครับ การที่เลสเตอร์ชนะด้วยผลต่างประตูเดียวบ่อยๆ ก็แสดงให้เห็นว่าเบอร์มิงแฮมก็ไม่ใช่ทีมที่ยอมแพ้ง่ายๆเหมือนกันนะ แต่สุดท้ายแล้วเลสเตอร์ก็มักจะหาทางปิดจ็อบได้เสมอครับ
บทสรุปจากมุมมองของแหล่งข้อมูล บทเรียนและการสร้างรากฐาน โดยสรุปแล้วนะครับ ชัยชนะครั้งนี้ถือเป็นบทเรียนสำหรับเบอร์มิงแฮมในการพยายามก้าวไปสู่ดินแดนที่สัญญาไว้ ซึ่งก็คือการสร้างทีมที่แข็งแกร่ง และประสบความสำเร็จในแชมเปี้ยนชิพครับ เหมือนกับการลองผิดลองถูกในห้องทดลอง กว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ ก็ต้องผ่านกระบวนการเรียนรู้กันไปครับ ส่วนเลสเตอร์ แม้จะอยู่ในสภาพที่แห้งแล้งลงมาจากทีมที่เคยถูกคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกถล่ม แต่ก็ยังคงมีคุณภาพทั้งในแนวรุกและแนวรับ และมีดาวรุ่งอย่าง Jeremy Monga ที่อาจเป็นดาวเด่นในอนาคต เหมือนกับต้นไม้ใหญ่ ที่แม้จะผ่านช่วงผลัดใบ แต่รากเหง้าก็ยังแข็งแกร่ง แต่พร้อมที่จะเติบโตขึ้นใหม่ครับ
คริส ดีเวส ผู้จัดการทีมเบอร์มิงแฮม รู้สึกว่าทีมของเขาสมควรได้รับผลที่ดีกว่านี้ และชื่นชมหลายอย่างที่เขาเห็นในเกมนี้ แต่ก็ยอมรับว่าขาดความเด็ดขาดในการสร้างโอกาส เป็นการยอมรับที่ตรงไปตรงมาและเป็นมืออาชีพครับ ส่วน Martí Cifuentes ของเลสเตอร์ ก็พอใจกับชัยชนะและบุคลิกภาพของทีม โดยมองว่านี่เป็นรากฐานของสิ่งที่พวกเขาต้องการสร้าง เหมือนกับสถาปนิกที่กำลังวางรากฐานบ้านหลังใหม่ ที่มั่นคงและแข็งแรงครับ ก่อนเกมการแข่งขันครั้งนี้ได้ถูกคาดการณ์ไว้ล่วงหน้าว่าจะเป็นเกมสำหรับคนกลางนะครับ เพราะทั้งสองทีมสามารถทำประตูได้มาก แต่ก็เสียประตูได้เช่นกัน แต่สุดท้ายเลสเตอร์ก็ได้แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งในการคว้าชัยชนะไว้ที่สุด มุมมองวิเคราะห์ส่วนตัวผมว่า บทสรุปนี้ชัดเจนนะครับ เลสเตอร์กำลังสร้างทีมใหม่ที่มีความสดใหม่ ผสมผสานกับประสบการณ์ได้อย่างลงตัว และมีปรัชญาการทำทีมที่ชัดเจน ส่วนเบอร์มิงแฮมเองก็กำลังเรียนรู้และปรับตัวในลีกที่โหดหินมากขึ้น ถึงแม้จะแพ้ แต่ก็ไม่ได้แพ้แบบหมดรูปนะครับ ยังมีจุดดีที่สามารถนำไปต่อยอดได้ครับ ผมว่าทั้งสองทีมมีอนาคตที่น่าจับตามองในแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลนี้แน่นอนครับ การจัดอันดับผู้เล่นใครได้ไปเท่าไหร่กันบ้างครับ มาถึงช่วงท้ายที่เราจะมาดูกันว่าผู้เล่นแต่ละคนได้คะแนนเท่าไหร่กันบ้างครับ นี่เป็นการประเมินจากแหล่งข้อมูลนะครับ Leicester City จาคุบสโตลาชิก หกจุดห้า ฮามซาโชดูรี เจ็ด เปลี่ยนออกเป็นเปเรรา เจ็ดสิบสอง นาที เจ็ดจุดห้า คาเลบโอโคลี เจ็ด ยานิกเวสเตอร์การ์ด เจ็ด ลุคโทมัส หกจุดห้า บูบาคารีซูมาเร่ เจ็ด โอลิเวอร์สคิป เจ็ด Abdul Fatawu แปด เปลี่ยนออกเป็นฟาเอส แปดสิบเจ็ด นาที หก ลุยเพจ เจ็ดจุดห้า เปลี่ยนออกเป็นดาก้า ห้าสิบสี่ นาที หก สเตฟี่มาวิดีดี หกจุดห้า เปลี่ยนออกเป็นมงกา เจ็ดสิบสอง นาที เจ็ด จอร์แดนอายู หกจุดห้า มุมมองวิเคราะห์ส่วนตัวผมว่า เห็นได้ชัดว่า Abdul Fatawu ได้คะแนนสูงสุดตามฟอร์มที่โดดเด่นครับ ส่วนผู้เล่นที่ลงมาเป็นตัวสำรองอย่าง Ricardo Pereira และ Jeremy Monga ก็ทำคะแนนได้ดีทีเดียว แสดงให้เห็นถึง Impact ที่พวกเขาสร้างได้ครับ ผู้เล่นในแนวรับหลายคนก็ได้คะแนน เจ็ด กันเยอะนะครับ บ่งบอกถึงความแข็งแกร่งของแนวรับเลสเตอร์ในเกมนี้ครับ